สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยแล้วนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก่อนที่จะไปชมรถสวยๆออยขอฝากที่ตั้งร้านให้นิดนึงนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ระหว่างคูขวาเลียบวารีหนองจอกนะคะ หรือตรงข้ามกับร้านขนมจีนนะภูเก็ตสาขาหนองจอกนะคะ เลยไปอีก 2 กิโลเมตรเท่านั้นจะเจอกับสำนักงานเขตหนองจอกบิ๊กซีหนองจอกแมคโครหนองจอกนะคะ ลูกค้า วันนี้ออยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดไปของเรานะ วันนี้นะคะมาในนี่เลยเป็นแบรนด์หลักของเราเป็น TOYOTA HILUX REVO นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ ได้เป็นปีใหม่ด้วยปี 2020 นะคะ มาพร้อมกระจังหน้า นี่เลยสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยโลโก้โตโยต้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลย คันนี้มาพร้อมกับนี่ ไฟได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจน ในส่วนของด้านล้อ อย่างที่บอกเลยเราจัดทรงแต่งหล่อลงล้อให้พร้อมใช้งานเลยลูกค้า มาพร้อมล้อแม็ก WELD ขอบ 18 นี่ เป็นยางสัปดาห์ใหม่ ๆ นะคะ ในส่วนของกระจกก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับสีขาวนะคะ จะมีสัญลักษณ์ Hilux 2.8 อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้อย่างที่บอกเลยได้เป็นเพลาลอยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านใน ด้านในก็จะได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ได้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ก็ได้เป็นยังเป็นแอร์ manual อยู่นะคะคันนี้นะ ส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนะคะ พร้อมแอร์แบ็กในตัวทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 speed นี่เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะ จอกลาง touch screen ใช้งานได้ปกติเลย ในส่วนของ book service เรามีมาให้ครบนะคะ เบาะหนังก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่เก็บความร้อนนะคะ มาดูในส่วนด้านล้อหลังกันบ้าง คันนี้จะได้เป็นล้อบรรทุกนะคะ ได้เป็นล้อแม็กบรรทุกนะคะพร้อมยางนี่เลย ยางเป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ลูกค้า ยางเป็นยางสัปดาห์ใหม่ ๆ เลยนะคะ แม็กนะคะได้เป็นขอบ 15 มาให้แล้วนะคะ สวยมากๆเลย ในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าเป็น Hilux Revo นะคะ ลูกค้า คันนี้อย่างที่บอกเลยนะคะ แต่งล้อมาให้ครบเลย มาพร้อมกับกันชนหลังนะคะ ได้เป็นชุดแต่งไทเทนะคะ อยากให้ซูมด้านล่างหน่อยนะคะ คันนี้มาพร้อมนี่เลย เพลาลอยนะคะ บรรทุกได้หนัก 5 ตันนะคะ พร้อมกับแหนบหนาๆแบบนี้เลย หนาถึง 10 มิลเลยนะคะ ลูกค้า ได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ คอกรั้วกันบ้าง คอกรั้วนะคะเราอย่างที่บอกเลยจะได้เป็นคอกรั้วนะคะ เหล็กสแตนเลสเขาเรียกว่าเหล็กแซมเลสสูงนะคะ มาตรฐานเลยนะคะ ของรถคอกนะคะ สูงอยู่ที่1เมตร35นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวออยจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ในส่วนของห้องเครื่อง นี่อย่างที่บอกเลย ห้องเครื่องนะคะ ภายในห้องเครื่องเขาสะอาดมากๆเลยนะคะ แบตเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ และที่สำคัญก่อนนำส่งเขาเรียกว่าก่อนส่งมอบ นะคะ เราก็จะถ่ายน้ำถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายอะไรให้ครบหมดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ลูกค้าออกรถกับทางร้านเราเราจัดการให้หมดเลย แผ่นเพจแผ่นมอกยังอยู่ครบนะคะ คานหน้านะคะ ไม่มีการถอดไปทำสีแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะคานหน้านี่น็อตไม่มีการขันไขนะคะ ไม่เป็นรอยขันไขเลย ส่วนด้านบนอย่างที่บอกเลยเมคอาร์ตนะคะ อยู่กลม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 เรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ฉนวนกันความร้อนก็อยู่ให้ครบนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอน ไม่ไหลไม่เยิ้มแน่นอนนะคะ เอาไปในราคาเบามากๆเลยนะคะคันนี้มาในราคา 489,000 บาท หรือผ่อนเบาๆเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า ใครที่อยากเป็นเจ้าของน้องนะคะ บรรทุกหนักถึง 5 ตัน และที่สำคัญเพลาลอยแบนเรามีมาให้ครบแล้วลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลย ออกรถกับทางเราแถมเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจติดต่อหาออที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ